แต่ความตกลงนี้จะก่อผลเสียหายร้ายแรงต่อชาวนานะครับและเกษตรกรนะครับซึ่ง อันนี้ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังคือถ้าเราเข้าร่วมความตกลงนี้นะครับเราต้องแก้กฎหมายฉบับหนึ่งเรียกว่ากฎหมายคุ้มครองพันธุ์พืชปี 42 ให้เป็นไปตาม ความตกลงที่เรา UPOP 1991 จากเดิมนะครับกฎหมายเดิมเนี่ยบอกว่าเอาทีเรื่องก่อนถ้าบริษัทนะเอาข้าวเราไปปรับปรุงพันธุ์นะครับแล้วไปขึ้นทะเบียนกฎหมายเดิมเนี่ยบอกว่าบริษัทมีสิทธิ์ผูกขาดการขายได้15 ปีกฎหมายใหม่บอกว่าให้20 ปี นะครับถ้าเข้าร่วมความตกลงนี้นะ20 ปี ระหว่างนั้นใครเอามาขายแข่งไม่ได้ อันที่สองพืชหลายอย่างที่เป็นพืชสมุนไพรเราเห็นว่าเฮ้ยถ้าปล่อยให้บริษัทเข้ามาจดเนี่ย จะเกิดผลกระทบ เราบอกว่าเราอนุญาตเฉพาะบางพืชเท่านั้นบางพืชเราไม่อนุญาตถ้าเข้าร่วมความตกลงนี้บอกว่าไม่ได้คุณต้องเปิดหมดเลยสมุนไพรอะไรทั้งหลายแหล่นะถ้าบริษัทสามารถเอาไปปรับปรุงได้คุณเปิดหมดเลย ต้องเปิดทุกชนิดอันที่สามอันนี้เรื่องใหญ่มากนะครับก็คือว่าถ้าเราไปซื้อพันธุ์ข้าวมาจากตลาดเดิมนะครับกฎหมายเดิมแล้ววัฒนธรรมเดิมของทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยเมื่อเราได้พันธุ์มาเราเอามาปลูกเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วเราสามารถเก็บพันธุ์เหล่านี้ไปปลูกต่อได้ ต่อไปทำไม่ได้ถ้าใครทำนะไปซื้อเม็ดพันธุ์มาปลูกมีความผิดทั้ง โทษประมาณจำคุกไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาท นะเทียบกับกฎหมายปัจจุบันร้ายแรงไหมร้ายมากเลยใช่ไหม อีกอันหนึ่งภายใต้กฎหมายใหม่นี่บอกว่าถ้าคุณไปซื้อพันธุ์บริษัทมาปลูกเมื่อปลูกไปแล้วมันเกิดกลายพันธุ์ถ้าแต่เดิมถ้ามันเกิดกลายพันธุ์แล้วเราคัดเลือกลักษณะดีเราจะได้พันธุ์ใหม่ใช่ไหมเราทำได้ใช่ไหมครับ แต่ต่อไปนี้ถ้าเราเก็บพันธุ์พืชที่มันกลายพันธุ์นะหรือมันเกิดผสม เกิดเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ถ้าบริษัทเห็นว่าไอ้พันธุ์ใหม่นั้นยังมีลักษณะสำคัญของเขาอยู่ พันธุ์นั้นจะถือว่าเป็นสมบัติของบริษัทเหมือนเดิม สมมติข้าวช่อราตรีตามประวัติเนี่ยได้พันธุ์จากเรนโบว์นะสมมติบริษัทเป็นเจ้าของพันธุ์นี้พันธุ์เรนโบว์แต่ พี่ลือและเครือข่ายโรงเรียนชาวนาเนี่ยคัดจนมันเขาเรียกว่าเฮ้ยนุ่มกว่าเดิม นะหอมมากขึ้น และปลูกได้ดีในเขตชลประทาน แต่บริษัทว่า เอ้ย ลักษณะใบมันเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม ข้าวช่อราตรีจะถือว่าเป็นพันธุ์ของบริษัท เหมือนเดิมต่อไปนะครับถ้าใครเอาข้าวพันธุ์นี้ไปปลูกนะไปสีไปปลูกได้ข้าวมาบริษัทจะยึดข้าวทั้งหมด เอาข้าวนี้ไปทำสาโทบริษัทจะยึดสาโทด้วย เอาไปทำข้าวเม่านะทำสารพัดข้าวหมากบริษัทจะยึดหมดเลยนะถือว่าคุณได้พันธุ์มาไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นผลผลิตผลิตภัณฑ์ทั้งหลายเป็นของบริษัทด้วยเอาไปทำยาสมมตินะสายพันธุ์บางสายพันธุ์เอาไปทำยาได้นะครับยานั้นเป็นของบริษัทด้วยครับอันนี้คือกฎหมาย ที่หากเราเข้าร่วม CPTPP นะครับเราต้องยอมรับเรื่องนี้ ท่านวีรกรตอนแรกโอ้โหจะเดินหน้าบอกว่า จะเข้าร่วมพอฟังแล้วตกใจ เอางี้ถ้างั้นนะครับให้กรรมาธิการเนี่ยสั่งให้กระทรวงพาณิชย์ ทำจดหมายไปถามเลยว่าขอยกเว้นข้าวได้ไหม เราบอกยกเว้นไม่ได้หรอกเขาไม่เชื่อนะ แกก็ทำจดหมายไปถามมีอยู่10 กว่าข้อข้อหนึ่งคือถามเรื่องข้าวแล้วก็ไอยูปอมเนี่ยก็ตอบมาว่าไม่ได้ ยกเว้นไม่ได้ นะครับอันนี้คือเรื่องข้าว แต่ผมพูดไม่ทันหมดจริงๆยูป๊อปบอกว่าสามารถอนุญาตได้ในบางกรณีให้เก็บพันธุ์ไปปลูกต่อได้ นะ อันนี้ผมก็เถียงกับพวกนี้ว่าเฮ้ยข้อห้ามการเก็บพันธุ์ไปปลูกต่อเนี่ยเป็นข้อห้ามหลักข้อยกเว้นเนี่ยเป็นกรณีพิเศษแล้วมาดูข้อยกเว้นนี่อะไรบ้างนะครับ อันนี้คุณวีรกรก็ไปถามกันว่าเราจะขอยกเว้น ได้ไหมเนี่ยเก็บพันธุ์ไปปลูกต่อเนี่ยนะ ยกเว้นได้นะครับยูปอฟเนี่ยเขียนว่ายกเว้นได้แต่ว่ายกเว้นได้กรณีไหนบ้างนะครับถ้าเราไปซื้อ พันธุ์พืชมา ถ้าเราเอาปลูกแล้วกินเองอย่างเดียวไม่ขายเลยเก็บพันธุ์ไปปลูกต่อได้มีที่นี่มีใครไม่ขายข้าวบ้างปลูกข้าวแล้วไม่ขายบ้างมีไหมครับ ไม่มีเลย มี
ผมแจกอย่างเดียว
<laughs> มีบางคนอ่ะมีเมืองไทยอาจจะมีสัก20 คนนะ เอาสัก1,000 คนแต่ว่าชาวนาเท่าไหร่นะ 4-5 ล้านครอบครัวใช่ไหมกระทบหมด
ไปกินจานเดียว
อันที่หนึ่งคือถ้าคุณไม่ขายเลยนะได้ มันไม่มีอ่ะ อันที่สองในกรณีที่คุณขายเขาบอกงี้ครับในกรณีถ้าซื้อพันธุ์พืชมาแล้วคุณขายเนี่ยถ้าเป็นพืชประเภทผักผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับสมุนไพรคุณห้ามเก็บพันธุ์ไปปลูกต่อ 100% ห้ามเลยพืชส่วนใหญ่ห้ามแต่ยกเว้นให้ครับก็คือธัญพืชเมล็ดเล็กประมาณข้าวและข้าวโพดเนี่ยยกเว้นให้แต่ยกเว้นให้แบบมีเงื่อนไขเดี๋ยว อธิบายเรื่องนี้ให้ละเอียดนะยกเว้นให้ได้นะให้เก็บพันธุ์ไปปลูกต่อได้แต่ว่าอะไรครับยกเว้นแบบนี้ในกรณีที่เป็นธัญพืชอย่างเช่นข้าวเม็ดเล็กเนี่ยนะครับยกเว้นให้ชาวบ้านเก็บพันธุ์ไปปลูกต่อได้แต่ว่า รัฐบาลต้องกำหนดว่า ชาวนา มีที่นา กี่ไร่ถึงจะเรียกว่าเป็นเกษตรกรรายย่อยนะชาวนารายย่อยเขาจะยกเว้นให้แต่เขาเขียนไว้งี้ถ้าว่าประเทศหนึ่งนะครับการกำหนดชาวนารายย่อยให้มีที่อยู่ที่10 เฮกตาร์หรือประมาณ60 ไร่เนี่ยนะ ถ้าประเทศบางประเทศเนี่ยถ้าชาวนามีที่60 ไร่เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 10% นะครับของชาวนาทั้งหมดของเกษตรทั้งหมดเนี่ย อันนี้อาจจะพอได้นะแต่ถ้าบางประเทศถ้ากำหนดไว้ที่60ไร่คิดเป็น 90% ของชาวนาทั้งหมดไม่ได้เพราะจะกระทบกับบริษัทเมล็ดพันธุ์ อันนี้ท่านวิทยากรก็ทำจดหมายถามไปเลยนะถามไปด้วยว่า เนี่ยกรณีที่ถ้า ค่าเฉลี่ยนะของ เกษตรกรเราเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยสมมติว่ามีที่เฉลี่ย15ไร่เก็บพันธุ์ได้ไหม ยูบ๊อบก็ตอบแบบเนี้ยนะตอบว่าถ้าคำนวณมาแล้วเนี่ยน้อยกว่า 10% เนี่ย ก็มีแนวปฏิบัติอยู่เดี๋ยวผมให้ท่านดู ที่พวกเราส่วนใหญ่มีที่กันกี่ไร่ครับเนี่ยส่วนใหญ่ชาวนาที่นี่มีที่เฉลี่ย ประมาณกี่ไร่15ไร่นะ15ไร่ โอ้ที่นครสวรรค์น่าจะมากกว่านะ30ไร่ใช่ไหมครับทีนี้มาเทียบกันนะครับว่า30ไร่เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่เขาจะอนุญาตไหม นี่ครับนี่คือตารางเลยนะอันนี้ข้อมูลจาก เขาเรียกว่าไอ้ทะเบียนเกษตรกรนะครับแปลว่าชาวนาที่ทำนาน้อยกว่า5ไร่นี่มีประมาณ 4.47% 5 ถึง 10 ไร่เนี่ยมีประมาณ 17% 10 ถึง 15 ไร่มี 22% 30 ถึง 35 ไร่มี 5% ทีนี้โอเคนะรัฐบาลต้องการจะช่วยเราก็เลยจะออกข้อยกเว้นว่าเพราะฉะนั้นจะกำหนดให้ชาวนาที่มีที่นาน้อยกว่าเขาเรียกว่าน้อยกว่า50ไร่ให้สามารถเก็บพันธุ์ไปปลูกต่อได้มันจะคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 92% ของชาวนาทั้งหมดทำได้ไหม ไม่ได้คือถ้าให้ได้ 10% คือต้องน้อยกว่าเท่าไหร่ครับ5 ถึง 10 ไร่ใช่ไหม ประมาณสัก7ไร่อ่ะ5ไร่เนี่ยประมาณ 4.47% นั่นประมาณนั้นได้ สรุปว่าก็คือไม่ได้ คือถ้าได้ก็ได้ไม่กี่คนนะชาวนาส่วนใหญ่กระทบหมดใช่ไหมครับ ไม่จบนะ ไม่ใช่ว่าถ้าเรากำหนดว่าเนี่ยกำหนดน้อยกว่า5ไร่สามารถเก็บพันธุ์ไปปลูกต่อได้เนี่ยไม่ใช่หมดแค่นั้นเขายังเขียนต่อไปด้วยว่าแต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้บริษัทด้วยก็คือสรุปว่ายกเว้นได้ไหม ไม่ได้ อันนี้แหละครับเบื้องหลังนะ มันยอมเรื่องนี้ไม่ได้เราบอกเลย คุณยอมเรื่องนี้ไม่ได้เมื่อวานผมไปพูดที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสกสวนะร่วมกับรัฐสภาจัดอาจารย์ อาชนันท์ที่ธรรมศาสตร์บอกถ้าแบบนี้ อย่าเอานะแบบนี้ไม่ได้ นะครับกระทบ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคนเลี้ยงหมูนะนอกจากเรื่องพันธุ์พืชแล้วก็มีเลี้ยงหมูเรื่องเลี้ยงหมูเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับว่า ใน11ประเทศเนี่ยนะครับมีประเทศที่เป็นยักษ์ใหญ่เรื่องการเลี้ยงหมูเนี่ยก็คือแคนาดานะครับแคนาดาเนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่อันดับ3ของโลกที่จริงอันดับ2นะ คือสหรัฐอันดับ1อันที่2 EU ทุกประเทศรวมกันอันดับ2อันดับ3คือแคนาดา ที่แคนาดาเนี่ยเลี้ยงหมูโดยอุตสาหกรรมเลี้ยงใหญ่เป็นหมื่นเป็นแสนตัว แล้วก็ ข้าวโพดและถั่วเหลืองเนี่ยก็ผลิตได้ถูกมาก ส่งออกด้วยรัฐบาลซับซิดีให้ด้วยต้นทุนวัตถุดิบถูกยันต้นทุนการเลี้ยงหมูแคนาดาเนี่ยอยู่ที่ตก39บาทต่อกิโลแต่ว่า สมาคม สุกรแห่งชาติเนี่ยบอกว่า ของไทยเนี่ยต้นทุนอยู่ที่64บาทต่อกิโลเพราะฉะนั้นถ้าทำ FTA นี้นะครับ CPTPP เนี่ย พวกเราจะกินหมูราคาถูก แต่ว่าเกษตรกรที่เลี้ยงหมูเนี่ยเจ๊งหมดเลย เมื่อปีที่แล้วเมื่อ2ปีที่แล้วบริษัทเจริญโภคภัณฑ์นะโอ้โหเขาค้านสุดตัวเลยครับค้านเลยค้านเต็มที่เลยนะออกมานำหน้าเกษตรกรค้านเลยแต่ตอนนี้เขาไม่ค้านแล้วครับเพราะอะไรทราบไหมครับเพราะ CP ไปซื้อบริษัทหมูยักษ์ใหญ่อันดับ2ของแคนาดาแล้วตอนนี้ เห็นไหมไหมนะแล้วการเจรจาแบบนี้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยลำบากแต่หมูในตลาดส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นหมูบริษัทแต่ว่าอย่างหมูที่เลี้ยงโดยรายย่อยเนี่ยมีประมาณ 200,000 มีเป็นล้านครอบครัวนะ ที่เลี้ยงหมู เล็กๆน้อยๆอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ อันนี้กระทบหมด แต่มันจะกระทบไปมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าปลายข้าวเนี่ยคือตอนนี้สูตรอาหารหมูเนี่ยใช้ปลายข้าว 1.6 ล้านตันต่อปีใช้ข้าวโพด 1.4 ล้านตันใช้มันสำปะหลังจำนวนหนึ่งด้วยแล้วสูตรอาหารทั้งหมดเนี่ยสามารถปรับมาใช้พวกนี้ได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าหมูโดนกระทบเนี่ยไม่ใช่คนที่เลี้ยงหมูใช่ไหมแต่ว่ามันจะดึงราคาข้าวราคามันราคาข้าวโพดตกต่ำไปด้วยนะครับ